เงื่อนไขการรับประกันของ TCFR Plus การรับประกันคุณภาพสูงสุดถึง แปด ปี ในช่วงแรกนะคะจะรับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ ส่วนแรกนะคะจะรับประกันในส่วนของชิ้นส่วน โตโยต้า นะคะ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ในส่วนของยางรถยนต์รับประกันอยู่ที่ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งจากศูนย์บริการ โตโยต้า ในส่วนนี้จะรับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ ถ้าเรานำรถเข้าเช็คระยะตรงตามรอบทุกรอบนะคะ เขาจะมีการขยายการรับประกันให้ บวกอีก สอง ปีนะคะ ก็คือขยายเป็น ห้า ปี แล้วบวกไปอีก ห้าหมื่น กิโล ก็คือขยายเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ในส่วนนี้นะคะจะรับประกันครอบคลุมตัวรถ สิบสี่ ระบบนะคะ เช่นเดิมค่ะ ถ้าเรานำรถเข้าศูนย์บริการตรงตามรอบทุกรอบนะคะ เขาจะขยายเพิ่มให้อีก สาม ปี นั่นก็แปลว่าเป็น แปด ปีนะคะ บวกอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ในส่วนของ สาม ปีหลังนะคะ จะรับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ